ไอติมอะไรนี่ก็เรียกไอติมอะไรนี่
ไอติมแตงโม
ไอติมแตงโมเหรอ
ไอติมโมที่เรากินเนี่ย
อ๋อแตงโมที่น้องกิน โอ้โห น่ากินจังเลยนี่ถังขยะให้ด้วยนะครับโอเค สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมช่องฟีนฟาร์ แฟมิลี่วันนี้พี่ซาฟินัทกับน้องฟาเรียมาทำอะไรกันเลย อ่าไอติมมาพอดีเลย <laughs> กำลังจะถ่ายทำวิดีโอแล้วรถไอติมก็มา จัดที่ร่มจัดที่ร่มครับจัดที่ร่ม จัดที่ร่มที่ร่มดีกว่าเด็กๆจะได้ไม่ร้อนครับ โอเคเดี๋ยวน้องฟาเรียกับพี่ซาฟินัทก็จะไปซื้อไอติมกินกันนะครับไอติมมาพอดีเลยน้องฟาเรียเอามาก่อน ให้รถมาจอดตรงนี้ลูกให้รถมาจอดตรงนี้ลูก ให้รถมาจอดที่ร่มนะครับจะได้ไม่ร้อนกันนะลูกเนาะ ไปแล้ว
เอาอันนี้
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆลูก เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะครับ
นี่นะ
อย่าแย่งกันนะสองคนพี่น้อง
เอาไปเอาอันนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาอันนี้
เบรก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 ก่อนครับเบรกไปก่อน
ครับ น้องเอาไหม
น้องเอาอะไรเอ่ยน้องเอาอะไรเอ่ย นี่พี่ฟาเรียได้มาแล้วนะไอพี่โซฟิน่าได้มาแล้วฟาเรียตลอดเลยเดี๋ยวน้องโซฟิน่าเอาอะไรน้องฟาเรียเอาอะไรก็ลูก เอากำลังเลือกลังเลอยู่มีไหมมีที่อยากได้ไหมอันไหนเอ่ย
เสื้อ
ผีเสื้อก็ได้ครับ
อันไหนเอ่ยอันไหนเอ่ยน้องน้องฟาเรียเลือกหรือยัง
แพนด้าผีเสื้อเอาแตงโม
เอาเอาเอาแตงโมนะครับน้องฟาเรียเอาแตงโมนะครับ ไหนหาโอ้หาไม่เจอนะครับ หลบอยู่ข้างในมากครับ
ลึกลึกอยู่ลึก
<laughs> ดูไม่ได้ค่ะน้องค่ะมันมันไม่ได้ไม่ได้นี่ อืมค่ะ
ครับขอบ
ได้แล้วของน้องฟาเรียนะครับอ่ะถอยหลังไปกี่บาทครับกี่บาทครับ
อันนี้อ่า สิบห้ากับสิบสอง
เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับผมโอ้น้องฟาเรียแกะแล้ว
ครับผม
เดี๋ยว
เร็วจังเลย
ให้มัน
โอ้โหน้องฟาเรียกินแล้วอร่อยไหมครับน้องฟาเรีย ไอติมอะไรนี่ก็เรียกไอติมอะไรนี่
ไอติมแตงโม
ไอติมแตงโมเหรอ
ไอติมโมที่เรากินเนี่ย
อ๋อแตงโมที่น้องกินเสียงเหมือนน้องเป็นหวัดเลย น้องฟาเรียเป็นหวัดเหรอคะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นน้ำมูกเป็นน้ำมูกก็ไม่ได้เป็นหวัดเป็นน้ำมูกก็ <laughs> แต่ก็ยังอยากจะกินไอติมนะครับ น้องๆหนูๆอยากกินนะครับ เด็กเป็นน้ำมูกนะครับกินน้ำครับเดี๋ยวพี่ฟาเรียเขาไม่เป็นเขาเป็นคนแข็งแรงพี่ฟาเรียเป็นคนยังไงครับผม เป็นเด็กแบบไหนครับน้องฟาเรียเป็นเด็กแบบไหนครับ แข็งแรงไหมเอ่ย ต้องขอบคุณน้ำแข็งนะครับนี่นะครับแวะกันซื้อกันได้นะครับนี่พ่อค้าก็หน้าตาดีครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับอ่ายี่สิบเจ็ดบาทขอบคุณครับนี่เข้าเข้ามาขายถึงในบ้านสวนแล้วขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ของพี่ซอฟินัทแกเปิดหรือยังเอ่ยไหนเรามาดูของพี่ซอฟินัทหน้าตาเป็นแบบไหน ดูกันใกล้ๆครับดูกันใกล้ๆไหน โอ้โห น่ากินจังเลยนี่ถังขยะให้ด้วยนะครับโอเค เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขอเวลาไปนั่งกินโอ้ยเสียวโอ้ยเสียวบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปเลยไปไปนั่งกันที่ร่มไป เป็นยังไงบ้างครับพี่โซฟินัทครับ เย็นปันพี่โซฟินัทบอกดูท่ากัดครับ พี่โซฟินัท เย็นนะครับโอ้โหไปแล้วนะครับไปแล้วขอบคุณบ๊ายบายน้องฟาเรียบ๊ายบายเลย พี่โซฟินัทกับน้องฟาเรียบ๊ายบายนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรเราจะมาทำ
อันนั้นเขียนมาค่ะ
อ๋อเพื่อนน้องเหรอคะ อือ อร่อยไหมไอติมอร่อยไหม นี่เสียงไอติมครับอุดหนุนกันได้ครับไอติมครับช่วงนี้อากาศร้อนๆก็กินไอติมกันเนาะ แต่ว่า
เขาเปิดเพลง
อ๋อเขาเปิดเพลงเหรอ แต่ว่าที่เราจะมาทำจริงๆคือเราจะมาสร้าง ไอ หลังคาให้กับต้นต้นอะไรเลย ต้นไม้เนาะเดี๋ยวเรามาทำซุ้มกันครับ
ค่ะ
โอเค
ไปค่ะเรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไรนะครับไป
บ๊ายบาย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลัง
ไปไป กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ
อ่า โอเค
สวัสดีค่ะในช่องฟีน
สวัสดีค่ะ